ตอนนี้มีตำรวจอยู่ข้างหน้าปะ
ตรงไหน
ออกไปแล้วคันหนึ่งนะ
หน้าโรงพยาบาลอ่ะกูเห็นขับไปเอาเหรอออกไปแล้วเหรอ
เอาออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้ว
อ๋อโอเค
บ้านมีคันปะไม่มีแล้วไม่มีแล้วเอา
งั้นรอหมอเข้าไปรักษาคนไหม
อ๋อยืนอยู่5 คน
ใครอุ้มเนี่ยตกลงอ่ะพูดมาเลย
พี่ไงคนรถพี่อ่ะ
อ๋อ
เอาต้องอุ้ม
ไม่เอาไอ้เสงอุ้ม
เอาได้นะกูเอาได้นะ
ลงจอดคนขับไอ้เสงไม่อุ้ม
ไม่มีตำรวจเลยนะฝั่งตรงข้าม
ตำรวจไม่มีตำรวจมีแค่หมอเอาเปล่าเอาไง
โคโรนาโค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 วิด
เอาไงเอาไงเฮ้ย
ให้เพื่อนมารับ
เอาไง
ให้เพื่อนมารับพี่มา
ไปมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหนใส่หมวกใส่หมวกใส่หมวกให้พร้อม
อยู่ข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมหัวฟ้าตรงถังขยะ
เอาเลยเอาเลยเร็ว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 
คามาโชดำคามาโชดำ
ใครเข้าชาร์จดิใครเข้าชาร์จดิ
บังคามาโชดำ
คามาโชดำทราบพี่มันวออยู่ใช่ป่ะ
ไหนข้างในทางออกข้างในเห็นเปล่าหน้าประตู
ไปปิดไปปิดไป
ปิดดิเฮ้ย
หยุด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 มึงอะหยุดเลยนั่งลงนั่งลงนั่งลง
อุ้มอุ้ม
ไปดิ
อย่าเดินอย่าเดิน
อย่าเลี่ยมมึงอย่าเลี่ยม
อย่าเดินอย่าเดิน
เร็ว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 
ไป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 
โดนแล้ว
ไป
เร็ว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 
ลงไฮเวย์ตรงข้ามโรงพยาบาล
มานะตำรวจมานะ
เคยฟังเพลงไหมครับคุณผู้หญิง
น่าจะชื่อจ้านมั้งคน
รู้จักเพลง
มีแน่ๆพี่
โคโคโรนะเคยฟังไหมไม่เคยเลยเหรอ
ไอ้วาระ
โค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 วิด
ลอย
ไม่เคยเหรอเฮ้ย
ไปไปไปอ่ะไอ้ตอนนี้อยู่ไหนกันน่ะ
กูเนี่ยไฮเวย์ออกเกตโอเชียนอ่ะ
โอเค
ไปเลยไปเลยตำรวจตามไปทาง
ไม่เคยฟังจริงเหรอ
สีกลางเมืองอ่ะ
มันมาจากเมืองไชน่ารู้จักปะโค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 โรนะ
ของโอเชียนหน่อยดิลงไปไหนอ่ะ
อยู่ปั๊ม
โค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 วิด
มารวมปั๊มโอเชียน
ไม่วนไปทางไอ้นั่นละไอ้ริมชายหาด
โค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 โรนะไม่เคยฟังเหรอคุณผู้หญิงไม่ออกจะนัง
ใครอยู่แยกไหมครับ
ทำไมอ่ะ
กำลังไป
โอเชียนนะ
ตรงไหนของโอเชียนนะ
บอกดีรีพอร์ต
วิ่งมาทางเกตโอเชียนอ่ะ
ร้านแดงอ่ะ
สะพานข้ามไปเนี่ยลงมาข้างล่างลงมาไฮเวย์ลงมาไฮเวย์เดี๋ยวจอด R32 รอไว้
ตรงนี้เลยเหรอหมายถึงว่าตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้เลยเปล่าพี่
ตรงนั้นก็ work อยู่นะ
32เปลี่ยนไปนั่งไอ้นี่เหมือนเดิมทำเหมือนเดิมเปลี่ยนไปนั่งกับไอ้
นั่งลง
อุ้มอ่ะเปลี่ยนไปนั่งกับไอ้เลี้ยง
นั่งลงไป
เดี๋ยวให้ไอ้นั่นอ่ะไอ้308ไปรับนู่น
ได้เปลี่ยนสถานที่รอเลยได้จีเวสมา
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไปรับก่อน
มาใครลงรถมานั่ง
โมเชียดำอ่ะขาวพัดดำ
ไอ้เสงมึงบอก
อยู่ข้างหลังคนอยู่ข้างหลังเบา
ขยับไปดิขยับไปดิขยับมา
เข้าไปข้างหลังขับเข้าไปข้างหลัง
อ๋อโอเคจ้า
หาดใช่หาด
ถอย
กลับบ้านเหมือนเดิมนะ ไอโจไปดูร้านแดง
กูผลักเขาเอง
ได้
โกโกโกโหโร่นะ
นี่ใครอะคันขาวนี่ใครคันขาวนี่ใคร
ผม
โกโก้
ไปดูเส้นไฮเวย์ใต้เนี่ยไฮเวย์เนี่ยทางเข้าไปทางไปโรงพยาบาลอะ
โอเค
แล้วมีใครยังไม่ดูเส้นนั้นไปเออ
เออเนี่ยใครแต่งตัวเหมือนผู้ชายเลยอะใครที่มาปล้นนะ
เออรู้เจ๊
เดี๋ยวค่อยพูดนะเดี๋ยว
ผมดูอยู่ทางที่เรามานะ
เสียงมาขึ้นรถ
ที่เป็นใต้โดมอ่ะ
รอ
ไอ้เหี้ยไปนู่น
จำผิด
เฮ้ยไม่เอาเลยอะไปไหมอะ
เจ๊ปล้นเลยดิเจ๊
อ่ะแล้วเนี่ย
มีร้านแดงนะ
ไอ้เหี้ยมันไอ้นี่ไม่ได้มันทำไม่ได้
ก่อนเอาไปก่อนทางนั้นเอาไปก่อนเร็วๆขับไปก่อน
มาแล้ว
ไปก่อนขับไปก่อน
ตรงออกไป
มาแล้วดวน
ใช่
ไปเจ๊ไปหยิบไปหยิบ
เอ้าเชือกหายไป
หายเชือกยังอยู่
ทำไมกูไม่เห็นวะ
ไม่มันไปแล้วตำรวจไปแล้ว
ไปไหน
เมื่อกี้ไม่เห็นยิงกันตำรวจไปแล้ว
เจ๊ไม่อยู่แถวเราแล้วนะ
ใช่แล้ว
ใช่
รีบเจ๊เอาแค่ข้อมือมาพอกำไรอ่ะ
เอางี้เลยเหรอ
เอาไปไกลเหรอ
เอามันไปทิ้งอยู่
เดี๋ยว
เสียง
เสียงไม่เดี๋ยวให้เสียงไปอุ้ม
เจ๊ไปเจ๊ไปไกลๆเลย
เสียงอุ้ม
มา GB มา
เจ๊ไม่แอบข้างบนไม่ได้นะ
ยัดรถให้ยัดรถ
ได้เจ๊ในบ้านเข้าบ้านอย่างเดียว
เชื่อเข้าบ้านไปเลย
ไม่เดี๋ยวเข้าบ้านล่าง
คือได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ไป
ได้แล้ว
เด็ดด้วย
ผมตามอยู่ผมตามอาร์สองอยู่
เราไม่ต้องกลับไปรวมเลย
อ๋อที่รวม
ไปหาที่รวมไปหาที่รวม
ปล่อยที่โรงพยาบาลหรืออะไรนะมึงปล่อยมันตรงนี้ก็ได้กระดาษใหม่อะไรนี่ก็ได้
เราจะไปปล่อยเราจะไปจัดเด็กหลงที่โรงพยาบาลที่มันยิงกันนะ
รวมที่ไหน
เหลืองกับเขียวพี่
ว่าพาเขาไปกระลาด
ไม่ใช่มารวมปั๊มนี่ก่อนปั๊มปูไอเลี้ยง
ว่าโรงละครนั่นแหละ
ตังดิ
เอาตรงนี้อ่ะปล่อยมันนี่แหละ
ฮะ
ปูเก่าปั๊มปูเก่า
ปล่อยมันที่นี่เลยปล่อยมันที่นี่
ปั๊มไหนวะพี่
ขายปูเก่าอ่ะ
เอ้ยรวมก่อนไอ้เหี้ย
ไม่ดีเลยเมื่อวานที่เสียงสองผู้หญิง
ขอโทษนะครับ
แต่เก่านี้มีคนขับคามาโชหนี
กูว่าละเก่า
ถึงแล้ว
ตรงไหน
แบ่งเขาตำแหน่ง
สอนอนะสอนอ
โอเค
ไปทางร้านขายรถมันหนีนะมันหนีนะ
โอเค
ร้านแต่งรถ
โอเคเดี๋ยวขับไปหา
ถั่วกัดอะ
ร้านแต่งรถไหนวะโทษตรงไหน
แองอีกแบ็ครีพอร์ตเยอะ
สอนอ
หน้าตอน
กระดาษใหม่แล้วไปทางกระดาษใหม่
โอเค
โอเค
เอามืออยู่กับกัดครับ
เห็นแล้ว
คันนั้นแหละคันนั้นแหละคันนั้นแหละ
เห็นแล้ว
ระวังเพื่อนรอดิ
ครับ
เขากระลาดวะ
พ่อมาไง
ไปดักทางหน้ากอล์ฟเซ็นเตอร์ดิ ใหม่กระลัดใหม่
ทางออกทางออก
ออกตึกแดง
โอเค
จะแต่งเต็มนะมารวมหน่อยมารวมหน่อยแดงตึกแดง
ดักแล้วดักแล้วดักแล้ว
สวยสวย
ขวาหรือเดี๋ยวขวาหรือซ้าย
ซ้าย
ไป
ขึ้นบนขึ้น
แต่งรถร้านแต่งรถ
คนรวย
ตั้งแต่รถกลางเมืองตั้งแต่
แล้วแต่รถ
เออต้องให้เสงมาเสง
มาเสง
เสง
ฮะไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
มึงอะมามึงอะมา
กำลังไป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 
มันขึ้นโซนคนรวย
คนรวยคนรวย
ขวาโอเค
คนรวยเลย
ขึ้นรวยยาวๆเลย ขอขวา
โกเก่าปะ
ใช่ใช่ใช่
ดักหน่อยไปดักหน่อยโกเก่า
ธนาคารหน้าธนาคาร
ใหญ่
มันบอกเพื่อนมันแล้วแหละว่านะ
มันรอ
เป็นไรไม่เป็นไร
ชนซ้ายซ้าย
เลี้ยวขวาไปแล้ว
ขวาขวาผมพูดผิด
มันมีจริงก็มีไม่กี่คน
นี่ปะ
ใช่ใช่เสียงใช่
สวยสวย
เหี้ย
เป็นไรเลยวะ
โอ้โหไอ้เฮียรถกู
บล็อกให้ได้บล็อกให้ได้
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
เหนียวจริง
เหนียวจังว่ารถมันอ่ะกลับใหม่นะ
ปั่นแล้วปั่นแล้ว
พลิกแล้วสวยแล้ว
ปืนจ่อปืนจ่อปืนจ่อ ความแล้วความแล้วปืนจ่อเร็วปืนจ่อปืนจ่อ
เฮ้ยหยุดดิเฮีย
หยุดหยุดขึ้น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 
เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นอย่าลงหมดอย่าลงหมด
ซ้ายลงซ้าย ขวา
รถกูหน่อยชนรถกูหน่อยชนยีวีหน่อย
ใต้โรงพยาบาล
ไปก่อนตามไปก่อน
นะอย่าให้หลุดนะ
โอเค
ทองสีทอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ไปไปตามไปตามไปตามไป
มาหน้าสอนออีกแล้วไอ้เฮียพวก
หน้าสอนอ
เอ็ดไม้สาม
ตามไปตามไป
ไอชอบเข้าหน้าสอนอวะ
นั่นแหละเจอเลยเจอเลย
เจอ
เจอกล่องซ่อมหมดเปิดดิปะ
ไหนอยู่ไหน
มัน
เดี๋ยว
พังแล้วจะพังแล้วจะพังแล้ว
ไออยู่ไหน
แบ็ครอแบ็ครอ
มาสอนอ
สอนอข้างสอนอ
มึงมาสอนอทำไมนักวะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไปไปไป
ไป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 
เอาใช่ไหม
พังแล้ว
หาอยู่
อยู่สอนอใช่ไหม
ใช่หน้าสอนอ
ที่หยองอ่ะที่หยอง
ที่เจอที่หยองที่หยองสอนอไม่มีคน
คุยอะไรวะพวกมึงอะไอสัตว์ดื้อนักเหรอทำเหี้ยอะไรสอนอเนี่ย
จีบีดำสปาย
มาทำคุยอะไรสอนอเนี่ยตรงเนี้ยสัตว์
มาอ้วนมาอ้วนมาอ้วนมา
เดทเอาคนที่นั่นไปก่อน
ไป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 
คนเดียวใช่ป่ะมีคนเดียวใช่ป่ะ
เดี๋ยวไปเลย
คนเดียว
ไปไปไปเดี๋ยวคันหลังให้ไปไปไป เร็วเร็ว
รีบเลยรีบเลย
ไม่ถึงยังไม่ถึงเสงยังไม่ถึง
ตาม GPS เลยเหรอ
ใช่ใช่
ร้าน
ข้างล่างมึงต้องลงล่างเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ซ่อมมาเสงร้านซ่อมอ่ะ
ล่างล่าง
มาร้านซ่อมเสง
โอเคกำลังไปเมื่อกี้ GPS ไม่ให้ขึ้นแบงค์บนโทษที
ร้านซ่อมมาร้านซ่อม
ร้านซ่อมจะเจอตึกแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยรถมีปัญหาแล้วไอ้
มึงไม่ได้เราไม่ได้ปัญหา
ขับ GB ถนัดปะให้เปิดขับปะ GB อ่ะแล้วให้เปิดพาเจนอย่างเงี้ยเอาปะ
ได้นะขับรถไม่ GB ไม่เป็นอ่ะ
ได้ได้
เปิดอยู่ไหน
อยู่เนี่ย
เข้าในประตูเลยเข้าไปในประตูเลย
เข้ามาเข้ามา
เสงครับ
กำลัง
ผมไปดูตรงสามแยกให้นะสามแยกที่เบิกเรือ
ไปดูโกไปดูข้างตรงนู้นเลยก็ได้ครับ
ซ่อมยังไง
เพิ่งชนเลยเมื่อกี้
ถึงร้านซ่อมจะเจอตึกแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าไป
ผมสามแยกไอ้ตรงร้านอาหารจีนนะ
อุ๊ยทิ้งเหี้ยอะไรอีกแล้วเนี่ย
ซ่อมทำอะไรให้เสร็จเตรียมออกแล้วเดี๋ยวกูจะปล้น
ใส่หน้ากากไปแล้วเจไม่ต้องพูดนะเจรีบเลยนะ
กูไปดูข้างนอกให้แป๊บนึง
จ่อ
ปืนจ่อมันคนหนึ่งด้วยนะ
เดดจ่อไว้เดด
ดูฝั่งสนามบิน
มายังเสง
ผมดูฝั่งที่เราเข้ามา
ดูไกลๆเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ที่เราเข้านี่แหละแต่ดูไกลเลย
เดี๋ยวกูไปคามาโชกับใครเนี่ยแหละ
เดช
ไปเลยเดชปะ
ยังอ่ะ
ผมดูให้ทางแยกตรงปั๊มหน้าปูอะหน้าปูเก่า
เฮ้ย
โชว์ไปดิคามาโชว์ไปเลยคามาโชว์ออกไปเลย
เอามาเลย
ผมดูเองนะปูเก่าเนี่ย
อ๋อโอเค
ไปคามาโชว์ขับออกไป
ระวัง
เจ๊เร็วหน่อยเจ๊เร็วหน่อย ต้องเร็วกว่านี้เจ๊
เพิ่งล็อกเอง
ไปเปิดประตูรอ
หอปะ
ฮอมาฮอมา
ฮอขับไปทางสนามบินฮอ
เร็ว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 
ขับผ่านบ้านไป
ฮอมาฮอมา
อยู่บนหัวแล้วอยู่บนหัวเลย
ตำรวจตำรวจระวัง
เปิดมายังเปิดออกมายัง
ออกแล้ว
มาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ไปดูระหว่างปั๊มนั่นนะระหว่างปั๊ม
คุยกับคนข้างหลังก็ได้ไม่ได้ยินคนเนี้ย
ครับ
บอกเพื่อนลงมาหน่อยครับ
มีอะไรบ้างครับ
อะไรนะครับ
บอกเพื่อนลงมาหน่อยดิ
ไม่ได้ยินเขาเลยอะคุณตำรวจคนนั้นอะ
พี่อะไรนะบอกให้ลงมาหน่อย
แต่ผมได้ยินพี่คุณตำรวจชัดเลย
ลงครับลงหน่อยลงหน่อย
ให้ลงหน่อยครับผม
ครับคุณตำรวจ
เสื้อดำอ่ะเสื้อดำอ่ะ
ให้ลงทำไมอ่ะ
ไอ้กระดาษเก่ามาด่วนเลย
ครับ
คามาโชดำคามาโชดำ
โดนเรียกเนี่ยแล้ว
คามาโชดำคามาโชดำ
ไม่มีไม่เหรอไอคนนี้เราเช็คไปแล้ว
มีด้านหลัง
เสื้อดำนี่
มีเสื้อดำเนี่ยเราเสื้อขาวมันเสื้อฟ้า
เสื้อดำมีข้างหลัง
ดีช่วยกันดูดี
ดูล็อกมันล็อกมันนะใช่แล้วเรียกเพื่อนนะเร็ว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 
ลงไป
เสื้อดำนะเสื้อดำนะ
มีเสื้อดำมี
เหี้ย
จุกรูไปไหนเฮีย
ตำรวจตามไอ้เหี้ย
กลางตรงกลางตรงกลางกระดาษเลย
กูลากไปไม่ได้ตำรวจตามกู
อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
เรียกเพื่อน
หน้านี่ตำรวจป่ะหน้าไอเนี่ย
เปิดเหรอ
สีดำสองคันอะตำรวจป่ะ
ใช่
สีทองสีทองสีทอง
ไม่เหมือนเขาจะดูเฉยๆนะ
ไปทางไหนแล้วเฮียไปทางไหน
เนี่ยมี
ตรงกลางตรงกลางอยู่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 ตรงกลางกลาง
ควันขึ้นแล้วมันควันขึ้นแล้วมันควันขึ้น
โอเคโอเคชนหน่อยชนหน่อยชนตะกินหน่อยเธอได้ตรงนี้แจ๋วเลย
มาชนหลังหน่อยมาชนหลังมันหน่อย
พังแล้ว
นี่
ตำรวจนะ
ยิงมันยิง
เร็ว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 
อ๋อโอเค
ถอยถอยเสียงถอย
ไอ้เหี้ยตำรวจ
ไปเสียงไปเสียงไป
โทษโทษโทษครับโทษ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 
เลย
เสียงมารับเสียงเสียงหน่อย
ไหน
ไหน
ขึ้น
กลาง
ขึ้นมาดิขึ้นมา
ไปถึงไป
ตั้งมา
ก่อนไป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 ก่อนเปิดลงมาแล้วข้างล่างเปิดตรงอุโมงค์ข้างล่างเปิด
ตามกู
คนเห็นแบ็คมีคนเห็น
ไม่เป็นไรเปิดข้างล่างแล้วเปิด
เลย
ลงแล้วลงแล้ว
มันขโมยรถเจ๊ไปนะ
ข้างบน
ข้างหลัง
ถอยมาถอยมาถอยมา กลัว บ้านเลยเหมือนเดิม
เออ
กูไปอีกทางนึงเองขับกระจายกันออกก็ได้นะ
เราลงไหน
ที่ปั๊มมาปะเนี่ย
นี่อาจจะ
หมดอ่ะ
เอาเชือกอะไรพวกนี้เอามาเยอะปะ
ก็มีนะ
เยอะนะพกเยอะลงมาลงมาขอซ่อม
งั้นผมขึ้นไป สเกลตรงไหนดีวะเนี่ย
วางรถ
ร้านแดง
ยังไม่มีที่ซ่อม
แดงร้านแดง
ร้านแดง
แดงนะผมไปร้านแดงนะงั้นอ่ะ
กูไปตะเขาทางไฮเวย์ให้ขึ้นมา
ปืนจ่อคนหนึ่งนะมีปืนจ่อปะเนี่ย
ไม่มีปืน
ไปจอดดิไปจอดดิไปจอด
โอ้
ไปจอดไปจอดไปจอดมันมีปืนมันมีปืน
ไปเสียง
เจ๊ดึงปืนได้ด้วยเจ๊ดึงปืนไม่ให้หมดเลยวอลเวอร์หมดเลย
ไม่ดึงแค่เข็มขัดพอเข็มขัดพอ เร็วหน่อยเร็วหน่อยตำรวจยีดแต่ปั๊มไม่ติด
เอาไว้จอไว้จอไว้จอไว้ไม่ติดอีกเยอะ
จอดคนเดียวพอ
นี่บาปนะ เคนไปดูตรงสุสานเคน
เออ
เปิดอยู่ไหนเปิดอยู่ไหน
เจ๊เขา
กูรอรับ
ใกล้จอดใกล้จอดใกล้เอาแค่แหวนพอเอาแค่แหวน
ใกล้ใกล้อีกหน่อยใกล้อีกหน่อย
เอามันนั่งแล้วไม่เป็นไร ขึ้นมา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 
นะเร็วนะเร็วนะ
ผมไปดูไฮเวย์ให้
กดมาไวนะ